สวัสดีครับ ผมแชมป์ชวนัยนักวิเคราะห์จากทาง Aurora นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาพูดสรุปสถานการณ์เกี่ยวกับราคาทองคำที่เกิดขึ้นในเดือนที่ผ่านมา และคาดการณ์แนวโน้มของราคาทองคำในเดือนถัดไป อยากรู้ต้องดูให้จบคลิปนะครับ
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับสรุปราคาทองคำประจำเดือนธันวาคมนะครับ แล้วอาจจะมี forecast ไปถึงเดือนหน้าอีกนิดหน่อยด้วยนะครับสำหรับในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยแกว่งตัวนะครับ ออกไปทางด้านข้างเพื่อรอประเด็นสำคัญใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับ เพราะประเด็นล่าสุดที่เขาเล่นกันก็เล่นไปหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ธนาคารกลางสหรัฐรวมถึงธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี นะครับที่คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายทั้งคู่และที่สำคัญก็คือปรับลดอัตราเงินเฟ้อคาดการลงทั้งคู่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีกับทองคำเท่าไหร่นะครับ เพราะถ้าเงินเฟ้อมันลดลงเนี่ยความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพื่อสู้กับเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วยนะครับ แต่โอเค อันนี้เป็นภาพที่ยังไม่เกิดขึ้น ตัวเลขล่าสุดนะครับ เงินเฟ้อของสหรัฐก็ยังคง เลี้ยงตัวอยู่เหนือ สามเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีแรงซื้อมาพยุงทุกครั้งที่ถูกเทขายทำกำไรลงมานะครับ ก็เลยทำให้ราคาทองคำแกว่งตัวในลักษณะออกข้างอย่างที่เป็นอยู่นี้นะครับ ส่วนเงินเฟ้อที่เขาคาดการณ์กันว่าจะลดลงเนี่ยจะลดลงไปถึงเท่าไหร่นะครับ ก็เป้าหมายที่ต้องบอกว่าตามตำรานะครับ มันควรจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ อ่าดังนั้นธนาคารกลางทุกแห่งทั่วโลกก็จะพยายามดึงเงินเฟ้อลงไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงไงอ่าและอย่างสหรัฐตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ดังนั้นราคาทองคำก็จะยังไม่ลงแบบเยอะๆนะครับ จนกว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันจะต่ำสามนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็เป็นโอกาสในการเก็งกำไรในกรอบของคนที่เล่นทองคำนะครับ ทีนี้ถ้าเงินเฟ้อมันลงไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ จริงจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับ นอกจากธนาคารกลางเขาจะลดดอกเบี้ยแล้ว มันคือการส่งสัญญาณด้วยว่าเขาต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจ เมื่อเศรษฐกิจถูกกระตุ้นอะไรล่ะที่จะโตที่สุดเงินมันจะไหลไปที่ไหนมากที่สุดแน่นอนครับว่าต้องเป็นตลาดหุ้น อย่างตอนนี้ต่อให้เงินเฟ้อยังไม่ลงจริง และยังไม่ลดดอกเบี้ยจริงแค่พูดอ้อมๆว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยเท่านั้นแหละครับ เงินไหลเข้ามาตลาดหุ้นทั่วโลกเลยนะครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ดีดเขียวกันหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณเริ่มที่ไม่ดีสำหรับทองคำเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่า ปริมาณเงินที่มันยังคาอยู่ในระบบ อันนี้คือเม็ดเงินที่อัดเข้ามาในช่วงโควิดนะครับ จากธนาคารกลางยักษ์ใหญ่สี่แห่ง สีเขียวเนี่ยคือ Federal Reserve คือสหรัฐนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยยุโรป ญี่ปุ่น แล้วก็อังกฤษนะครับ จะเห็นได้ว่าปริมาณเงินช่วงโควิดที่อัดเข้ามาก้อนขนาดนี้เนี่ย มันยังเดรนออกไปไม่หมดหรือเอาออกไปไม่หมด มันต้องใช้เวลาอีก โอ้โห อย่างน้อยก็ สามถึงสี่ ปีถ้าอ้างอิงจากคราวก่อนนะ กว่ามันที่จะกลับมาแบบสู่ระดับปกติได้ อาจจะไม่เท่าก่อนโควิดด้วยซ้ำนะครับ ปริมาณเงินที่คาอยู่ในระบบขนาดนี้เนี่ย แน่นอนมันจะเข้ามาหนุนราคาสินทรัพย์ที่ขึ้นไปแล้ว มันก็จะขึ้นไปเลยนะครับ มันอาจจะไม่ได้พุ่งแบบ ทะลุฟ้าอะไรประมาณแต่มันอาจจะย่อกลับลงมาในระดับที่สูงกว่าเดิมคือใครเคยซื้อทองที่ สองหมื่น เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เห็นราคานั้นอีกแล้วก็ได้เพราะอะไรเพราะปริมาณเงินมันปั๊มเข้ามาในระบบเพิ่มขึ้นอ่ะคือพิมพ์มาดื้อๆเลยนะครับโดยที่เชื่อว่าจะมี productivity นะครับหรือแบบกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมาโตตามทีหลังนะครับดังนั้นราคาทองที่แบบตอนนี้ทะลุไป สามหมื่น กว่าแล้วจะกลับไป สองหมื่น ทีคงยากมากๆแล้วนะครับมาดูภาพกราฟรายเดือนกันนิดนึงนะครับราคาทองคำสปอตรายเดือนต้องบอกว่าภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โดยเฉพาะตอนนี้ก็ใกล้จะจบเดือนธันวาแล้วนะครับก็เกินครึ่งเดือนมาแล้วด้วยถ้าปิดอย่างนี้เนี่ยในทางเทคนิคมันมันถือเป็นภาพที่ไม่สวยนะบางคนอาจจะเรียกว่า hanging man หรืออะไรก็ตามแต่แต่หางมันชี้ฟ้าอย่างเงี้ยคุณสังเกตดูทุกครั้งที่หางมันชี้ฟ้าอย่างเงี้ยมันจะตามมาด้วยการปรับฐานแทบทุกครั้งเลยอาจจะไม่ทุกครั้งแต่ก็ส่วนใหญ่นะครับดังนั้นถ้าจบเดือนธันวาด้วยหางชี้ฟ้าอย่างนี้ก็มีโอกาสที่เดือนหน้าทองคำอาจจะ ปรับฐานลงมาได้แต่อาจจะลงไม่ลึกนะครับเนี่ยดูก้อนนี้เป็นหลักอาจจะลงมาในลักษณะนี้ก็ได้คือลงมาแล้วก็เด้งแล้วก็ลงแล้วก็เด้งอีกทีนะครับคือเป็นลักษณะไซด์เวย์เนื่องจากปริมาณเงินมันยังคาอยู่ในระบบอยู่และเงินเฟ้อตัวเลขมันยังไม่ต่ำสามสักทีเอางี้ดีกว่าถึงมันจะลดลงมาเยอะแล้วก็ตามแต่มันก็ยังไม่ต่ำสามนะครับดังนั้นความต้องการซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพื่อสู้กับเงินเฟ้อเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่บ้างนะครับในอย่างในกรณีที่เกิดความ กลัวอ่าในระบบเศรษฐกิจนะอย่างก่อนหน้านี้มันมีสงครามอิสราเอลกับฮามาสใช่ไหมอ่าทองคำก็พุ่งพรวดขึ้นมาเลยจากตรงนี้นะครับเพราะเขากลัวว่ามันจะกระทบกับการส่งออกน้ำมันต่อให้ตอนนี้ ชัดเจนว่ามันไม่กระทบแล้วก็ตามแต่ทองคำก็ยังไม่ลงนะครับเพราะเขาก็ยัง กังวลกันอยู่ <laughs> เนื่องจากมันยังไม่จบไงเออดังนั้นราคาทองคำก็น่าจะแกว่งไซด์เวย์ในลักษณะนี้ต่อไปนะครับอย่างน้อยที่สุดก็จนปีใหม่และอาจจะไปถึงต้น ปีหน้านั่นก็คือเดือนมกราด้วยนะครับอย่างล่าสุดนี้ก็มีเหตุการณ์ปล้นเรือบรรทุกสินค้าหรือเรือบรรทุกน้ำมันในทะเลแดงนะครับจนเขาต้องเพิ่งเปลี่ยนเส้นทางการเดินเรือล่าสุดเมื่อเช้านี้เลยนะครับก็อาจจะทำให้สินค้าต่างๆเนี่ยมันขาดตลาดไปคือดีเลย์ออกไปอ่าซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะทำให้เงินเฟ้อลงยากหรืออาจจะดีดตัวกลับขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยก็ได้นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นแรงบวกทองคำให้บวกขึ้นมาได้นะครับดังนั้นใครคิดจะเก็งกำไรเนี่ยเป็นโอกาสเหมาะที่จะแบ่งเงินบางส่วนย้ำว่าบางส่วนนะครับเข้ามาเก็งกำไรซึ่งในกรอบที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยเอาแบบล่าสุดเลยนะครับตีกลมๆเลยก็คือหนึ่งแปดเก้าศูนย์ถึงตีกลมๆว่า สองพันหนึ่งร้อย ก็แล้วกันอ่ะตอนนี้ราคาล่าสุดมันมาอยู่กลางกรอบพอดีทำยังไงก็แบ่งเงินครึ่งนึงเลยครับอาจจะซื้อแถวๆนี้เลยนะ สองพันสามสิบ เนี่ยแล้วก็ไปรอปล่อยทุกๆสิบเหรียญจนถึง สองพันหนึ่งร้อย นะส่วนเงินอีกครึ่งนึงก็มารอรับจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับหรือถ้าให้ชัวร์จริงๆผมว่าเอาเลขกลมๆเนี่ย สองพัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จะแบ่งเป็นสามแนวนี้ก็ได้สำหรับใครที่แบบรอเล่นไม้ใหญ่ แต่ถ้าเล่นไม้ซอยย่อยๆเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ เข้าแถวๆนี้เลยนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็เนี่ยรอปล่อยจนถึง สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งภาพในเดือนถัดไปก็คาดว่าน่าจะ แกว่งอย่างนี้ต่อไปนั่นแหละครับ จนถึงจบเดือนมกราคมจนกว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันจะลดลงจริงๆ มันถึงจะทำโลใหม่แล้วก็ไปเล่นกันข้างล่างอีกทีนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ ประเด็นทองคำที่เป็นบวกเนี่ยต้องบอกเล่นไปหมดแล้ว ยกเว้นว่าจะมีเหตุการณ์ที่ขยายวงมากขึ้นนะครับ ก็เนี่ยตอนนั้นอิสราเอลฮามาสมันคือระลอกนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เนี่ยพุ่งมา ถึง สองพัน นะครับ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรรุนแรงอีกก็เนี่ยอาจจะบวกขึ้นไปอีกร้อยเหรียญได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะค่อยๆทรงตัวกลับมาข้างล่างแล้วนะครับ แต่ในระยะสั้นยังแกว่งตัวในกรอบที่บอกไปได้อยู่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็แบ่งเงินมาเล่นสั้นในกรอบนี้ได้นะครับ
สำหรับในวันนี้หากใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ